ตอนนี้บอกได้คำเดียวเลยนะคะ ว่ามีกลิ่นหอมควันไฟนะคะ หอมมากนะคะ เดี๋ยวเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะน่าทานใช่ไหมล่ะน่าทานใช่ไหมล่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ ก็จิ้มเข้ามาที่ช่องพี่ปูสิคะมันจะไปยากอะไรล่ะคะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ อันนี้เป็นไส้หมูเค็มแช่แข็งนะคะ ที่พี่ปูซื้อจากแมคโครนะคะ สะดวกมากนะคะ ถุงละ300กว่าบาท แต่ว่ากินชาตินึงนะคะกว่าจะหมดนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีเก็บรักษาเนี่ยพี่ปูจะ เอามาล้างน้ำนะคะ แล้วแบ่งเป็นถุงเล็ก ๆนะคะ เพราะว่ามันทานนานนะคะ การเอาขึ้นเอาลงเนี่ยนะคะ ก็ไม่เป็นผลดีกับเรานะในการ เก็บรักษานะคะ ส่วนวัตถุดิบของวันนี้นะคะพี่ปูใช้หมูบดเลยพี่ปูก็ยังชอบความสะดวกสบายเหมือนเดิมนะคะ ใครจะเอาหมูชิ้นมันหมูมาปนพี่ปูไม่เอาค่ะพี่ปูยุ่งค่ะพี่ปูทำตามวัตถุดิบที่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเมนูนี้นะคะ วัตถุดิบหลักก็จะมีประมาณนี้นะคะ พี่ปูใส่โรสแมรี่ไปนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใบไทม์อีกนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะพาสเล่ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ออริกาโนอีกครึ่งหนึ่งนะคะ คือมีวัตถุดิบอะไรในบ้านเนี่ยนะคะ พี่ปูก็งัดของพี่ปูมานี่แหละค่ะ พริกไทยนะคะ สักช้อนหนึ่ง ช้อนครึ่งดีกว่าเปลี่ยนใจพริกไทยสักช้อนครึ่งนะคะ กระเทียมนะคะ มีปั่นไว้ติดตู้เย็นนะคะ ใส่ไปช้อนโต๊ะเลยค่ะ ผงปาปริก้านะคะ พี่ปูใส่ช้อนโต๊ะเลย พี่ปูอยากได้ช้อนโต๊ะนะคะ พี่ปูก็มีมัสตาร์ดนะคะ เป็นขวดแบบนี้นะคะ พี่ปูก็ใส่ไปประมาณเท่านี้แหละค่ะ เพราะว่าผงไม่มีนะคะ ใส่หมูลงไปเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะพี่ปูคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ สูตรคนอื่นไม่รู้นะคะ สูตรพี่ปูแค่พี่ปูอยากจะกินอะไรพี่ปูก็จับมาผสมกันนะคะเขาบอกว่าให้คนให้นวดให้เข้ากันนะคะ ถ้าอยาก กินหมูที่เป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ บางคนก็ใช้หมู ปนมันนะคะ ก็คือมีเนื้อหมูแล้วก็มาเอามันหมูนะคะ ปั่นรวมกันไป แต่อันนี้พี่ปูสะดวกนะคะ ก็ซื้อหมูยี่ห้อนี้นะคะ มันก็ผสมมันเรียบร้อยแล้ว เราก็ค่อยๆคนนะคะ พี่ปูก็จะใช้ซอสปรุงรสของพี่ปูเนี่ยนะคะ ในนี้ก็จะมีน้ำมันหอยนะคะ ซอสตราแม่ครัวนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ก็ปรุงรสนั่นแหละค่ะ พี่ปูยังไม่อยากกินเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ พี่ปูอยากจะให้ละเอียดกว่านี้สักหน่อย เพราะฉะนั้นพี่ปูจะไปใส่เครื่องปั่นของพี่ปูนะคะ เราก็ใส่หมูที่เราคลุกเคล้าเนี่ยนะคะ เข้าเครื่องปั่นเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะในเรื่องความละเอียดเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเลือกเอาเลยนะคะ ว่าอยากได้ หยาบหรือว่าละเอียดประมาณไหนนะคะพี่ปูพอใจแค่นี้นะคะพอบดเสร็จพี่ปูก็จะมาคนรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนในเรื่องการเทสรสชาตินะคะ ปกติพี่ปูเป็นคนกะเอานะคะ ก็เป็นแม่ครัวตามบ้านๆทั่วไปนะคะ แต่เราก็ต้องชิมใช่ไหมถ้าเราอยากอร่อยนะคะพี่ปูก็ง่ายๆนะคะ ก็หยิบนิดนึงนะคะ ไปใส่ไมโครเวฟนะคะ เทสรสชาตินะคะ ว่าถูกใจหรือเปล่านะคะ ถ้ายังไม่พอใจพี่ปูก็เติมซอสปรุงรสของพี่ปูลงไปนะคะ ส่วนความเผ็ดถ้ายังไม่พอเราก็ใส่ผงปาปริก้าเพิ่มนะคะ เท่าที่ใส่เครื่องเทศไปนะพี่ปูว่ามันก็เป็นกลิ่นฝรั่งฝรั่งเลยนะคะ แต่กระซิบบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าถ้าใครมีเครื่องเทศไม่ครบขนาดนี้นะคะ ใส่เท่าที่มีค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กินค่ะพี่ปูซื้อ มอนสเตอเรลล่านะคะ เป็นชิ้นใหญ่มานะคะ แล้วพี่ปูก็ห่อเป็นแผ่นเล็กๆเดี๋ยวพี่ปูหาทางทำให้ลูกสาวคนเล็กนะคะ ทานอย่างที่เขาชอบด้วยนะคะ พี่ปูก็สายอุปกรณ์นะคะ ตอนนี้พี่ปูจะใช้เครื่องละ เพราะว่าพี่ปูก็ขี้เกียจกรอกเองนะ เราก็ ดึงเข้าไปนะคะ ให้สุดนะคะ เวลาไส้เราแช่น้ำนะคะ มันก็ลื่นดีนะ เวลาจะใส่ ถ้ามีเครื่องทำไส้กรอกมันก็ง่ายนะคะ ง่ายกว่าการกรอกเองเยอะ เดี๋ยวพี่ปูหยุดเครื่องมาโม้ก่อนนะคะ ก็ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็มัดไปเรื่อยๆนะคะตอนไล่ออกมานะคะ ไล่ไส้กรอกออกมาเนี่ย เราก็มัดไป พี่ปูทำแบบง่ายๆนะคะ ก็คือ ถ้าใช้ความเร็วนะคะ แล้วก็หมุนไปก่อนมามัดทีหลังนะคะ อันนี้พี่ปูก็อยากจะคุยไปด้วย แล้วก็มัดไปด้วยนะคะ เราก็ใช้ไส้มัดนี่แหละ ง่ายดีไม่ต้องไปตัดออกเหมือนพลาสติกนะคะ พี่ปูก็มัดให้ดูเฉยๆนะคะ ท่านผู้ชมว่าถ้าเรามีเครื่องเนี่ยมันก็ง่ายนะคะ สะดวกต่อการทำนะคะ ส่วนเรื่องขนาดเนี่ยนะคะ ใครต้องการยาวต้องการสั้นอะไรก็ไปกำหนดเอานะคะอันนี้ก็เหลือเป็นอันสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมคะในช่วงเมื่อกี้นะคะ พี่ปูก็มีแอบยัดไส้มอนสซาเรลล่าลงไปนะคะ เพราะลูกสาวพี่ปูชอบนะคะ แต่บางชิ้นนะคะ พี่ปูก็ไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าคนที่ไม่ชอบก็มีนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยดีกว่าค่ะเหมือนเดิมนะคะ พี่ปูก็ใส่ไส้กรอกไปเลยนะคะ หลังจากตั้งกระทะนะคะ ก็รอเขาสุกกันนะคะ ไม่ต้องให้เดือดนะคะ ไฟอ่อนๆพี่ปูก็ มีไส้กรอกเลือดมาอวดนะคะไส้กรอกข้าวแบบอีสานนะคะอยู่วันนี้พี่ปูเล่นไป3ไส้กรอกเลยนะคะไหนๆก็เอาไส้ออกมาแล้วนะคะการทำไส้กรอกก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรท่านผู้ชมก็คงจะรู้แล้วว่าแค่วัตถุดิบหรือว่าส่วนผสมแตกต่างกันนิดหน่อยก็ออกมาเป็นไส้กรอกแล้วนะคะจะของไทยของอีสานของเกาหลีอะไรก็แล้วแต่นะหลังจากพี่ปูดูว่าสุกแล้วเนี่ยนะคะท่านผู้ชมพี่ปูก็จะดับแก๊สแล้วนะเดี๋ยวพี่ปูจะทำให้มีความเป็นฝรั่งอีกนิดนะคะพี่ปูจะรมควันค่ะพี่ปูซื้อเครื่องอันนี้นะคะมาจากออนไลน์นะคะเครื่องรมควันนะคะเมื่อก่อนก็จะลำบากนิดเดี๋ยวนี้สบายค่ะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะสายอุปกรณ์ค่ะเราจะใส่ไม้นะคะลงไปในนี้นะคะ มีหกเลอะเทอะนะคะก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะใส่ไปนะคะเพราะความงกของเรานะคะเป็นไม้แอปเปิลนะคะไม่รู้ผสมกับอะไรนะคะพี่ปูก็ลืมไปละซื้อติดบ้านไว้อย่างนั้นแหละ นี่นะคะท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะคะว่าควันจะออกนะคะสนิทเดเลยนะคะ ครอบนะคะครอบแล้วก็กดลงไปเลยนะคะ เอาค่ะติดสวิตช์เลยนะคะแล้วเราก็ จุดเลยนะคะท่านผู้ชมควันเริ่มเข้าไปในที่พี่ปูรมควันแล้วนะคะท่านผู้ชมพี่ปูก็เป็นสายอุปกรณ์นะคะก็ไม่ได้อุปกรณ์แพงอะไรมากมายแล้วนะคะชอบซื้อของถูกนะคะชอบจังเลยพี่ปู มันจะมีตัวพัดลมนะคะเป่าควันเข้าไปท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าควันของพี่ปูนะคะเริ่มออกไปแล้วนะคะอยู่ในนั้นแล้วค่ะตอนนี้นะคะควันหอมกลุ่นเลยนะคะท่านผู้ชม พี่ปูบอกแล้วนะคะซื้อนู่นนิดนี่หน่อยมาติดบ้านแล้วก็ทำนู่นทำนี่ของเราเองแบบสบายๆนะคะอุปกรณ์พี่ปูก็ดัดแปลงนะคะใครคงเห็นแล้วนะคะว่าฝาเนี่ยพี่ปูเอามาจากไหนนะคะฝาพี่ปูก็เอามาจากการซื้อเค้ก Dairy Queen นะคะ เค้กไอศครีมนะคะแล้วก็ยังมีฝาด้านล่างกดไว้เงี้ยไม่ต้องกลัวนะคะว่าควันจะออกนะคะเวลาเราไปซื้อแบบสำเร็จนะคะก็หลายร้อยนะคะแล้วเราไม่ได้ทำทุกวันนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนมากมายขนาดนั้นนะคะก็ดัดแปลงเอานะคะ ส่วนไอหัวจุกเนี่ยนะคะพี่ปูซื้อมาจากร้านทุกอย่าง20นะคะ20 บาทได้ตั้ง3จุกนะคะเพราะฉะนั้นเวลาไปกินเค้กไอศครีมนะคะก็มาเจาะไว้ใช้แบบนี้ไว้คุมอาหารอะไรเงี้ยง่ายๆนะคะ บอกแล้วครัวบ้านๆจะทำอะไรก็ได้นะคะไม่มีความผิดค่ะ จัดไปนะคะวันนี้นะคะข้าวปลาอาหารคงจะไม่ต้องกินแล้วนะคะเจอไป3ไส้กรอกนะคะที่พี่ปูทำไว้นะคะ เราก็ใช้ไฟอ่อนนะคะทอดให้เหลืองๆอย่างเงี้ยนะคะเกรียมๆนะคะ นิดนึง เรามาปิดคลิปกันเลยดีกว่านะคะท่านผู้ชมเสียดายนิดนึงนะคะมีดของพี่ปูไม่คมนะคะเลยหั่นไส้กรอกออกมาไม่สวยเลยวันนี้แต่ว่ารสชาติไม่แพ้ใครนะคะปิดคลิปกันเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ